โอ้ดักหมูพีด้านหลังกดโทคิลเลอร์มา มีม็อบผลักออกมา ตามมาล่ะ ตามกลับไปทางเดิมสวย หมูพีวนมาอยู่ฝั่งนี้แต่ว่ามีคนไล่ตามมายีนาตรงนี้ไล่ไม่สุด
หลบได้ครับ
โทนี่ตามกลับไปแล้วฮะเป็นวันไฟหรือเปล่าวะของทางฝั่งของ เอ จี พี ที่จะเลือกแบบนี้ เอ ที เอ ฟรีอยู่ ต้องกลับ หรือยังไงดีแล้วหมูพี trade ชีวิตตรงนี้ยังมีเกาะใจเกิดอยู่ฟื้นชีวิตกลับมา trade กับตูหมูพีทำได้สวยเอาแล้วด้านล่างฟรีและไอ้บอลโปไปไล่ไอ้บอลโปไปไล่อยู่จอเล็กๆแบบนี้เบิงไม่น่าจะได้กลับแล้วหมูพีไล่ยิงไปนี่เป็น
เก็บได้เก็บได้เก็บได้ ไปตีบ้านแล้วไปตีบ้านแล้วฮะ
win ของเราแน่นอนนะ
จังหวะได้ไหลหรือเปล่าจากฝั่งของ เอ ดี ซีแต่โดดเข้ามาแล้วยกสองแบบนี้สกัดเข้ามาปัดไปหนึ่งทีได้ไปสองสกอร์เหมือนกันพยายามจะเล่นอยู่ครับทางด้านของเคสโดน
สกัดสกัด
damage เข้าไปวัดโปโชว์เดี่ยวมาตรงนี้ เอ ที เอ็น ซี ตามไปฆ่าถึงแนวหลังเงี้ย ได้ฆ่าหมูพีไม่ทันลงม้าไปด้วยเหมือนกันครับยกมาไม่โดนทางด้านของ เอ็กซ์ บี แต่ทำ damage แบบนี้ เอ็กซ์ บี ก็ทนไม่ไหวเหมือนกันมีรถอยู่สองคันทางฝั่ง
จะตีป้อมแล้ว
เคทีไม่มี ulti อยู่ครับและโดน damage จากด้านหลังไปเรียบร้อยครับ
แต่ว่าด้านซ้ายมือครับหมูพีหมูพีไปครับหมูพีไปอย่าให้กลับครับอย่าให้กลับครับไปครับตีครับหมูพีอย่าให้กลับเลยครับแล้วดูครับเปเรสครับรำสุดครับและทำเต็มที่ครับและอย่าให้กลับครับไปครับไปครับหมูพีอย่าให้กลับอย่าให้กลับตีบ้าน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 หมูพี
บ้านแตกนะ เหวยเหวยอย่าให้กลับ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  อย่าให้กลับอย่าให้กลับอย่าให้กลับ เอออย่าให้กลับ แพ้ไม่เป็นไรอย่าให้กลับ อย่าให้กลับอย่าให้กลับ อย่าให้เขากลับไป เออตีบ้านดิ เออตีไป
ตี ตีตีไปตีไปที่ไหนทารอนได้เป็นแชมป์ของเราเวลากับสองพันยี่สิบเอ็ดครับที่เทคทารอน
เกมมันวัดที่ตีบ้านไงล่ะไอ้นม
โอ้
วันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ มาร่วมเชียร์ไทยคว้าแชมป์โลก อาร์ โอ วี ไปด้วยกัน อย่าลืมกดติดตามเพจ Garena RoV Tournament เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆ และกิจกรรมแจกของรางวัลมากมาย